เราจะแปรงฟัน สิบครั้งได้
ไปค่ะ
จะแปรง
เร็วๆค่ะ อันนี้ค่ะคุณคะ
แปรงทั้งไข่
อืม คุณเล่นน้ำอ่างไหม กลับจากโรงเรียนอ่ะ
แน่น
โอเค
เดี๋ยวต้องดูสภาพอากาศก่อน
ถ้า อ่าถ้าฝนไม่ตกนะ
เดี๋ยวแปรงฟันให้นะคะ